เป็นที่พูดถึงกันอย่างร้อนแรงเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา เกี่ยวกับกรณี AI generate ภาพอาร์ตในแบบฉบับของ Studio Ghibli ทำไมการทำภาพในสไตล์ที่ผู้คนชื่นชอบให้ออกมาได้เข้าถึงง่ายมากขึ้น กลับมีความเห็นแบ่งเป็นสองฝั่ง ทั้งฝ่ายผู้ใช้งานทั่วไปที่ชื่นชอบกันมาก กับอีกฝ่ายที่ดูไม่ค่อยจะพอใจ มันเกิดอะไรขึ้น ผมบอส ในฐานะ digital artist จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันครับก่อนจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ทุกๆไลค์และคอมเมนต์เป็นการช่วยสนับสนุนผมให้ทำผลงานแบบนี้ออกมานะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาปูพื้นฐานกันก่อนว่า AI คืออะไร สิ่งที่เราเรียกกันว่า AI นั่นก็คือ Generative AI เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถสร้างภาพใหม่ โดยใช้อัลกอริทึมและโมเดลการเรียนรู้ เช่น Stable Diffusion หรือว่า DALL-E หรือแม้แต่ตัวเจ้าปัญหาที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้อย่าง ChatGPT O4 เรามาดูวิธีที่จะได้ AI ขึ้นมาสักโมเดลกันแบบคร่าวๆกันดีกว่า โดยที่การที่เราจะสร้าง AI ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง เราต้องอาศัยการป้อนข้อมูลเข้าไป ซึ่งในกรณี AI ที่จะวาดภาพได้นั้นต้องถูกฝึกด้วยข้อมูลรูปภาพ และจากนั้นเมื่อ train เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปใช้งาน ผ่านการเขียน prompt เข้าไป เพื่อให้ AI นั้น generate ภาพออกมา ซึ่ง AI ในปัจจุบันก็ยังเป็นแบบที่เก่งเฉพาะด้านอยู่ เนื่องจากมีข้อจำกัดในการ train ข้อมูลที่ถ้าจะให้เก่งรอบด้านแล้วอาจจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้น และทรัพยากรที่มากขึ้น จนไปถึงจุดที่ไม่คุ้มทุน ถ้าเราลองดู AI ในตลาดของเราตอนนี้ที่มีความเก่งรอบด้านก็จะเป็นแชทบอทอย่าง ChatGPT ที่เป็นการนำเอาโมเดลหลาย ๆ โมเดลมาทำงานร่วมกัน หรือน้องใหม่ไฟแรงจากจีนอย่าง DeepSeek ซึ่งถ้าเรามาลองเจาะดู AI ที่นำมาใช้ generate ภาพ Studio Ghibli ก็จะเป็น AI หน่วยย่อยหน่วยหนึ่งของ ChatGPT และแน่นอนว่า AI นั้นก็มีข้อดีนั่นก็คือ สะดวกง่าย และก็รวดเร็ว ไม่ต้องใช้ความพยายามที่มากมายอะไร เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่แม้จะไม่เคยวาดรูปมาก่อนให้เข้าถึงงานศิลปะได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่นำไปเป็นไอเดีย reference ให้กับนักวาดทำให้เห็นภาพรวมของงาน และนำไปวาดต่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วปัญหามันอยู่ที่อะไรล่ะ เราต้องอาศัยการป้อนข้อมูลเข้าไป ซึ่งในกรณี AI ที่จะวาดภาพได้นั้นต้องถูกฝึกด้วยข้อมูลรูปภาพ ใช่ครับ ปัญหาหลักข้อแรกเลยก็คือรูปภาพที่นำมาใช้ในการ train AI ภาพเหล่านี้มันมาจากเหล่า artist ทั้งหลายที่กำลังนั่งบากบั่นวาดรูปกันอยู่ โดยที่ไม่มีทางรู้เลยว่าภาพของตัวเองนั้นจะถูกนำไปใช้ในการ train AI ตัวใหม่อยู่ ให้กับทางบริษัทต่างๆ เพื่อซึ่งมันแตกต่างจากข้อมูลอื่นตรงที่ ภาพวาดของพวกเรานั้นมีสิ่งที่เรียกว่า copyright หรือที่เรียกกันว่าลิขสิทธิ์ที่คุ้มครองภาพวาดของพวกเราอยู่ แต่ว่าลิขสิทธิ์นั้นไม่ได้ครอบคลุมถึงสิ่งที่เรียกว่าสไตล์ทำให้สิ่งนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างความถูกต้อง ระหว่างจริยธรรมและกฎหมาย เราต้องถึงจุดไหนล่ะที่คิดว่า artist อย่างพวกเรานั้นยอมรับกันได้ อันดับแรกแหล่งที่มาของข้อมูลที่นำมาใช้ train AI นั้นควรจะมีความถูกต้องมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาต หรือส่วนแบ่งในรายได้ต่างๆ ในการนำสไตล์และลายเส้นของเขามาใช้งานโมเดล AI ของตัวเอง จริงๆ ก็ควรมีการออกกฎหมายควบคุมในการใช้ AI ให้ใช้งานภาพได้อย่างถูกต้อง ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตมากๆอะนะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหมด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเราสมมติว่าโมเดลนี้ถูกเปิดตัวมาด้วยคำว่า OpenAI จับมือกับ Ghibli Studio สร้าง AI วาดภาพตัวนี้ออกมาให้ทุกคนได้ใช้กัน ผมว่ามันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ซึ่งเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขาดีลกันไว้ข้างหลังแล้ว หรือว่าจงใจที่จะไม่บอกเพื่อให้เกิดการพูดถึง หรือเขาไม่ได้ตกลงกันไว้จริงๆ เนื่องจากทาง Studio Ghibli ก็ไม่ได้มีการออกมาตอบโต้ใดๆเลย เอาล่ะ สรุปแล้วถ้าเป็นไปตามข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมด ตอนนี้ทาง OpenAI ก็ได้ดูดรูปของทาง Studio Ghibli ไปใช้ในการเทรน AI จริงๆ และสิ่งที่พวกเราเหล่านักวาดนั้นไม่พึงพอใจที่สุดเลยก็คือการถูกนำงานไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ในมุมมองของผมแล้วนั้น การมาถึงของ AI นั้นไม่ได้น่ากลัวเลยครับ มันสามารถแย่งงานพวกเราได้จริง แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้น ในงานที่ต้องใช้กับ mass production AI จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่ในวงการศิลปะยังมีสิ่งที่เรียกว่า niche market หรือว่าตลาดที่มีความสนใจเฉพาะกลุ่มอยู่ เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนไม่ได้จ้างงานเพราะว่างานนั้นสวยที่สุด แต่เขาจ้างเพราะว่างานนั้นถูกจริตของเขา หรือในบางครั้งเขาก็แค่อยากจะสนับสนุนนักวาดที่พวกเขารัก ดังนั้นถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้และใช้งานมันในแบบที่มันควรจะเป็น มันก็เป็นเครื่องมือที่จะมายกระดับผลงานของเราได้ เราจำเป็นต้องเป็นหัวหน้ามันครับ ไม่ใช่ให้ AI มาวาดให้แล้วมาบอกว่านี่เป็นผลงานของเรา และที่สำคัญคือต้องไม่หยุดที่จะปรับตัวตามเทคโนโลยีให้ทัน ส่วนเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าตัวตนในงานศิลปะก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ส่วนตัวผมไม่ได้กลัว AI art ครับ AI ไม่มีทางมาแทนที่ศิลปะในโลกของเราได้แบบ 100%ตราบใดที่ทุกคนยังมีจิตใจและรักในงานศิลปะ เห็นคุณค่า เห็นความงามที่ไม่ได้ออกมาผ่านการเขียนพร้อม แต่เป็นความงามที่เกิดจากการสะสมสิ่งต่างๆ ประสบการณ์ ความพยายาม และการเรียนรู้ วิธีคิดต่างๆ ความฝันของเหล่า artist จะยังมี artist ที่พร้อมอยู่ข้างๆพวกคุณเสมอครับ รวมถึงผมด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนจะจากกันสำหรับเพื่อนๆที่สนใจใน Pixel Art ผมมีคลิปเก่าๆที่ลงไว้ในช่องนะครับ ตามไปดูกันได้นะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะ